ผัดหมูนะคะ กระเทียมพริกค่ะ วันนี้อาหารเย็นเนาะง่ายๆสไตล์เราเอง แล้วก็จะใส่แครอทเนาะเป็นผัก ใส่แครอท แล้วเราจะใส่เม็ด ถั่วลันเตา วันนี้เราจะใส่เม็ดถั่วลันเตาเนาะ นี่ค่ะเม็ดถั่วลันเตาเนาะ ก็เปิดพัดลมนิดนึงเนาะเสียงดังดังพัดลมเนี่ย ค่ะเราหมูเราผัดเสร็จแล้วนะคะ หมูเราผัดก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าหมูเราจะได้ไม่ต้องผัดนานเนาะไม่อยากให้กระเทียมไหม้ค่ะ ก็แบบนี้เนาะหมูสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่แครอทค่ะแครอทนี่อาจจะสุกช้านิดนึงเนาะ แครอทนี่เป็นแครอทปลอดสารพิษนะคะ ราคาจะพิเศษกว่าแครอทธรรมดาเนาะ จะแพงกว่านิดนึงค่ะ แห้งแล้วก็เราก็จะใส่น้ำนิดนึงอันนี้สไตล์เราจะผัดแบบนี้นะคะเป็นอาหาร เราค่ะ ทุกวัน เราก็จะผัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้แครอทก็สุกแล้วเราก็ใส่ เม็ดถั่วลันเตาเนาะ อาหารง่ายๆสไตล์เราค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาตามนิดนึงค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะนี่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ ไม่หวานน้ำตาลมะพร้าวจะไม่หวาน น้ำตาลมะพร้าวไม่เหมือนน้ำตาลธรรมดานะคะเขาจะไม่หวานมาก แล้วก็จะเป็นสีสันให้กับข้าวเรา ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้แครอทเขาสุกก่อนเนาะค่อยใส่เม็ดถั่วลันเตาเนาะ ค่ะ ก็เป็นอาหารง่ายๆสไตล์เราเนาะเราก็ใส่ ซอส หอยนางรมนิดนึงค่ะ เราไม่ใส่เยอะค่ะ แค่นี้นะคะ สไตล์เราค่ะ จะเป็นน้ำปลานิดนึงนะคะ เราจะใส่ ผงปรุงรส ซอสแม็กกี้ค่ะนิดนึงนะคะ ก็ นี่คืออาหารบ้านๆของเรานะคะ เป็นอาหารที่เราทำ เป็นมื้อเย็นของวันนี้นะคะ ง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้แครอทสุกค่ะ เราให้แครอทสุกแป๊บนึงนะคะ หมูสุกแล้วเราไม่จำเป็นต้องผัดนานเนาะ เราอยากได้น้ำคลุกคลิกอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปเนาะ อันนี้มันแห้งไปเนาะ เราชอบของเราแบบนี้ เราจะใส่ไปอีกนิดเดียวนะคะ พอดูเขาจะแห้งไปนิดนึง เราก็เป็นมื้อเย็นเราค่ะ หมูสุกแล้วเราไม่จำเป็นต้องผัดนานนะคะ เพราะว่า เราได้ทำหมูสุกไว้แล้ว แล้วก็ ผัก แครอทเราก็ไม่จำเป็นต้องสุกมากนะคะ ตอนนี้เราจะใส่เม็ดถั่วลันเตาค่ะ เพื่อจะได้เป็นสีสันนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนนะคะ นี่ค่ะ หมูผัด แครอทถั่วลันเตา แล้วก็ กระเทียมค่ะ กับพริกนะคะ ง่ายๆสไตล์เรานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ โอเค เราไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ แล้วก็เร่งไฟอีกสักนิดนึงนะคะ ถั่วลันเตาก็จะได้สุก ใกล้สุกแล้วค่ะ เพราะว่าถั่วลันเตาก็สุกง่ายเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไม่เอาสุกมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะกินทั้งสดๆได้นะคะ ถั่วลันเตานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานเนาะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟนะคะ อาหารง่ายๆสไตล์เราค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ นี่ค่ะ เป็นอาหารเย็นของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันเป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อาหารง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ